โยผูกโบละทัดดอกจำปา
เอาเครื่องเพชรร้านไหนนี่คือเฮ็ดเท่แท้
สมจริงป่ะ น้องอยู่ด้วยตั้งแต่ตอนแต่งหน้าเลยนะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเรามาทับที่น้องสงสัยเฮาสิทับนั่งทับห้าง
เข้ามาปูสาทำห้างนั่งตี
เออ นั่งหาทางเขาห้างบ่พอ
นี่แต่ว่านางน่ารักมากเลยนะ อันนี้เป็นตั๊กแตนพันธุ์ปาตังก้า
ตั๊กแตนรุ่นนี้ละตามหาดีๆ
อันนี้แหละบักเล็ก บักเล็กนี่แหละตียักษ์ยากกันตอนเข้าไปไล่ตีตอนฝนตกดินน่ะ
เออ บินไกลๆกัน บิน
บินสูงพร้อมฮอดปลายไผ่
เออ
เบิ่งน้องน่ารักบ่
น่ารักอยู่น้องแต่ว่าเธอบ่ปานใด
<laughs> มันยื้อแล้วมันเตยลาแล้ว
บอกเปเปนี่แหละ
นั่งไล่บ่หนีเลยเด้ที่แรกกับปัดนั่งที่แรกนั่งมาจับอยู่พัดลม
ห้างมันอยู่นี่เฮาบ่ปูทับห้างมัน
บ่แม่นเฮานางทับใครมันละติ
คิดว่า
โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อเขาแต่งให้อยู่มองนี้ สิไปน้ำบ่นี่สิไปพัทยาน้ำตี
อย่าว่าสิไปใต้ต้นมะพร้าว
นี่บ่ยอมออกไปใส่เลยนี่
บาบาเราเก็บของไปกินประจันบาน
อะไรประจำบ้าน นี่อยู่น้ำตั้งแต่แต่งหน้าแม่ จะว่าเตยล่าแล้วก็ยังบ่หนี บ่
ผัวเก่าผัวหลัง
อาจสิมาปูศาสตร์
มันมาหาข่อย
บ่เจ้ากรรมนายเวร้
โอ ย ปูสาดทำห้างนางล่ะคิดว่านางก็เลยบ่หนี
มันมาหา
เพื่อเขาสิว่าเจ้าของผัวเก่าผัวหลังสิแหม มาดามก็จะหมายถึงว่าตัวเองแบบผัวเก่าแต่เขาจะเดิมผัวหลังสินะ
ไปด้วยสิ
มาได้
เก่าซ้ำใดละแม่ เออบ่ได้แท้เขาอาจจะเป็นผัวเก่าฉันก็ได้นะ เธอก็ต้องเข้าใจเขา
มึงตายมึงตายมึงกูตีมึงเด้
ไม่เธออยากรู้เธอก็ดูหำมันสิเหมือนอัน
นี่แม่
โอ้
นี่แม่นี่แม่
<laughs> ที่ไปปี้หาทางไหน
เป็นผัวอีนั่นสิกูขามึงเด้
นี่ซุ่นกับบ่หนีเอา
ใช่ไหม
ยับ ขนาดเขาซุ่นก็ยังยับเอาซื่อๆ
ยามมันนอนแม่หนู นั่นไปแล้ว
ไปใส่แล้ว <laughs> โอ้ยแม่เจ้าก็บ่ว่าให้คอยดูดีจักหน่อย
และแล้วก็มาถึงวัน และแล้วก็มาถึงวันประหารของเจ้า
สิเปิดพัดลมแหม
ลาก่อนนะ
มาลูกมา
โชคดีนะ
โชคดีนะ ขจรศักดิ์
รอด
กินก่อนเด้อ
รอดตายแล้วนะ
บ่ยอมหนีแม่
จอนสักอีก
เอาสิ
เจ้าแม่ตั๊กแตน เจ้าแม่ปาตังก้า
ไป
ไรสาราข้างนอกไทยตั๊กแตนเนี่ย
เอาบัวมันอยู่นั่นตั้งแต่แรกเนาะมันบ่ยอมหนี
มึงอย่าเด้ลงล้างกูเด้เหม็นเนี่ย มึงไปจับไปเด้ลงล้างกูเด้เหม็นเนี่ยอยู่บอกให้
บ่ยอมหนี
ปาดสวยเหมือนไม่มีอยู่จริงอ่ะ
เอาละเอาละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปโย
ค่ะ
<laughs>
นี่ผู้ใดมาซื้อคักซื้อแน่